เว้ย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 ถอยถอยถอยเลย ถอยถอยถอยเว้ยเว้ย เว้ยรวยรวยเลยโอ้ยโอ้ขอมวยละขี้ โอ้โหทุลักทุเลครับ ต้องเดิน เลาะไป ขนาดนี้ครับ มากับเด็กกับเด็ก
ได้แล้ว
โอ้รุ่นมืดโทราหรอแค่ว่า มืดโทราหรอ เนาะเมื่อ เอ้ยเอาน้ำเข้าออกแล้วนะเนี่ย
คนละสา
โอ้นี่ธาตุครับธาตุครับธาตุดูดเลือดครับ
我们离咱那，我们离咱不了。
อ๋อเนี่ย
喂妈，喂妈，喂妈。
ในกาย
อ๋อจานเว้ยเว้ยเว้ยอ่ารู้ตัวยังแล้วรู้ตัว
สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะขึ้นเรือข้ามไปฝั่งโน้นครับไป กินเขาเลี้ยงผีนะครับ ผีนานะครับ ฮัลโหล
โดนตาเว้ยจานน่าเนาะ
ไม่หรอไม่ละ อ้าวปวดซาเลดอะซาเลดอะโอ้ ลุงนี่วัยรุ่นอยู่ครับลุง
ครับ
ฮะติเมลาปาม
ไอ้ปาร์ตี้ไม่หลับอะไรมั้ง
อ่าว่าจีกวนนะบุญบาละฮะ
ไม่เอา อ๋อ
คนนี้กวนนะบาเลยว่าจีก็
เว้ยเว้ย
ได้ยินไหมที่ก็ดียาพี่หรือเปล่า
อ๋อ
ที่ก็ดียาตอนนี้ไม่ที่ก็ดีแต่เฉยก็
ไม่เอาลูก นี่ครับแม่น้ำเมย นะครับแม่น้ำเมยแม่น้ำเมยวันนี้โอ้โหแบบ แล้วตื่นแล้วแดงเขาเดียวดิที่ คลิถือว่าเนาะ อ๋อ
แล้วก็ดูที่เราแค่นั้นเลย
อืม
แล้วมาดูที่เราได้ขอที่ไว้
อ๋อ
ไม่ที่ได้ขอที่
ดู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  เออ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  เออรู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะ เออ ว่าสิว่าลาจักลอยเต็ดใบว่ะ
อ๋อมาจ่อ
มาลูกป้อนอยู่ที่ได้ก่อนเลย
ลุงปอลูที่เราแกนโยนกันป่ะ
เออมา
ตอนนี้นะครับเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ โอ้โหอีโอละคุ้มมาพลาดนี่เลย นะว่าให้กูเลย ให้กูเลยจ้ะ น่าห่วยปะ เยติเต้เอสตัวเลยติเต้ เอาเอ็กซ์ตัวล็อกเกียร์นะกูละชัวคลิปเลย นี่ลุยแล้วครับลุยแล้วครับโอ้โห วันนี้ฝนตกอีกครับ นะ นี่ครับแม่น้ำเมยครับแม่น้ำใหญ่ที่สุดกันระหว่าง สอง ประเทศไทยกับพม่านะครับ เอาแล้วนะบุยาลู
เรียกว่าบัว
อ๋อ
มาจีนี่จีนี่บ้า
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
นะว่า
ไปดิ
นี่จีเล็บไปนี่อยู่เรียกว่าตลบเลยว่ะแม่ลบเลยเลยเลยลบเลย
กับปืนเลือดอะไร
เราตอนเนาะพูดมีกว่าเฮ้ย
บ้าโอ้ขอจันเลยไปเยอะๆไง
พูดมีกว่าหาดีว่าขอลบเลยเหรอ
รอบเลยวะ
ลบเลยว่ะเนาะ ว่าจะเชื่อที่เราว่าจะเชื่อติดดีอะ
มาถือคอไม่เคลนเนาะ โอ้ เฮ้ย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 เราไม่ชูเราไม่ชู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ถอยถอยถอยเลย ถอยถอยถอยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยเลยลอยเลย โอ้ โหแบบมากันดู ดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยดูแม่น้ำเมยใหญ่มากครับตอนนี้ หลอกกดแล้วเราเคลียร์กันเดี๋ยว โอ้ยโอ้ขอมวยละคี โอ้โหทุลักทุเลครับ เฮ้ยมันเคลียร์แล้วพอดีดิ นี่ครับวันนี้ครับ เล็กๆหรอ เนี่ยเหรอ ตอนนี้ครับเราข้าม รั้วครับ โอ้โหมากับตัวเล็ก2 คน นะครับ ถ้าลูกตัวโบยปาว่านอนเลยโอ้โบยไปยังเนาะ
你说出来的，
ที่ยัง นี่ครับควายครับเจอควายด้วยครับ โน่นตัวโน่นตัวโน่นตัวนึงตัวนึงตัวนึง นะครับ ตัวพี่โอ๊ตบอยมาทุกคนมันเลยเสีย ตอนนี้เราต้องเดินสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเดินสักหน่อยนะครับตอนนี้ พื้นที่กว้างมากนะครับตรงนี้ ดูครับ กว้างมากนะครับเป็น ทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับ อันนี้ อยู่ในฝั่งของ พม่านะครับ โอ้โหนี่เราเจอเห็ดด้วยครับเนี่ย นี่ครับเราเจอเห็ดด้วยครับเนี่ยโอ้โห ลองเดิน ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ สังกะบงสังกะบง ตอนนี้เรา ต้องเดิน เลาะไป ขนาดนี้ครับ มีแต่ข้าวนะครับตรงนี้ นี่ครับ มีแต่ข้าวทั้งนั้นเลย มันมีอะไรดิ มันมีอะไรดิเด้
อะไร
ไม่เอา โอ้โห ข้าวเยอะมากเลยครับเริ่มเขียวแล้วครับตอนนี้ ข้าวเริ่มเขียวแล้วครับ แล้วพี่เหรอ
โอเค
เออ
ไม่พูดหรอ
เออเพื่อหรือเปล่าเนี่ยเปาะ ปุ๊เออ ลงไปเลยแล้ว น่าสุดแล้วเนี่ยเออ ทีบอ
แล้ว
แล้วนะบนเหรอถ้าบนแล้วถ้าบนเหรอ มาโดนลิ้นอ่ะนั่นไง
ไอ้ก็จะตีเลย
โอ้โหนี่เราเจอที่ดักปลาด้วยครับ มีปลาเปล่าเนี่ย โอ้ มีอะไรดูดิ โอ้โหได้มีหอยเลย เจอหอยด้วยครับเนี่ย สุกกระบงสุกกระบง นี่มีหอยนะครับนี่หอยนี่กินได้ครับ แล้วเดี๋ยว เยอะเลยหอยเยอะเลย มา ให้ก่อนเด้อ จับด้วยจับด้วย จับด้วย ตอนนี้ข้ามสะพานมาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่คือสะพานข้ามนะครับ ผ่านข้ามลำห้วยนี่ครับ นี่ครับ มากับเด็กกับเด็ก
ได้แล้ว
นี่ครับ
ที่นี่ก็มีน้
นี่ก็มี
ำมีหอยด้วย
มีอะไรอ่ะเนี่ยที่มันเด้งมันหนีเนี่ยคือลูกอะไร
นี่มีหอย
เออ
หอยก็อยู่ตรงหน้า
นี่หอย หอยตรงนี้ก็มีใช่ไหม
นี่สิ ไม่เห็นอะไร
โอ้โหเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
หอยอะไรอ่ะ
ตัว ไม่รู้ดิตัวใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
มีตาด้วย
โอ้เอาไปกินไหม
ไปกิน
เอาไปกินไหม
ปล่อยนั่นแหละ
ถ้าข้าบอกอ้อยเยี่ยมเนาะบอกอ้อยเยี่ยมปั๊บเลย
ไปปล่อยมาเลย
อ๋อไม่ปล่อย ลงมาปล่อยดีกว่าไม่เอา
เนี่ยน่าเขียน
กบอยู่ตรงไหนโอ้หนีแล้วหนีแล้ว ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
เมื่อกี้มันไปตรงไหนวะ บ้าโห จะเที่ยวอะไร
ที่
เดะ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 
เด็ก
นะ โอ้ถอยถอย ตอนนี้เรามาถึงแล้ว โอ้ โสกโบโสกโบ ว้ารุ่นบุตรเหรอแค่วะ บุตรเหรอ เนาะเมื่อ
你搞搞毛病，他就还来。
<laughs> กอไก่ครับกอไก่
好了，我都还来叫，
หมู
你对了不？
นี่ เท่าไหร่
别找回来了。
โอ้ เอ้ตอนนี้ เจ้าที่ ไม่เปลี่ยนเจ็บมาที่อันเนาะ
哇，这样我对了别别了嘞，
ไม่เอา
มาก็เลยได้好了。
เนาะไอ้ช่วงรวยแล้วแหละ รวยยาเสียเลยความมาบัตรรอไปให้เลยเจ้าเลยเที่ยวซุยที่
嗯，
นี่ครับตอนนี้ครับหลาเข้าครับ นี่หลาเข้าครับเนี่ยโอ้ กระบง
สาวที่ก็ยัง
นี่ครับ นี่คือไก่ที่ทำพิธีนะครับ
นี่
เดี๋ยวมันเล่นไปคิวดิเหรอเมื่อ ผมเล่นไปคิวดิเจ้าเหรอ โอ้โหมีหลายตัวเลย เอ้ยเอาน้ำเข้าออกแล้วนะเนี่ย เทียนเหรอ ตอนนี้ พิธีกรรมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ที่บอด้านนี้ไง ที่บอ แล้ว ยก็ แล้วก็ลาก็นะ นะครับเมืองคือของอังกฤษ เป็นประเทศของอังกฤษคือ เมืองคือของอังกฤษเนาะ
อืม
ว่าเขาที่อยู่ก็
บ้านเจ็บหัวเนาะเจ็บหัวว่าเนาะโคลได้จะเลยพี่โคลได้ มือตัวอายเจ็บหัวแก
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ โอ้นี่ทาสครับทาสครับทาสดูดเลือดครับ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่เลย นี่ครับนี่ เทชาชูเทชาชู ครับถอนขนครับ นี่ ครับโอ้
มันดีตานะผมมันดีตาแล้ว
โอ้ ตอนนี้เผาแล้วครับ ตอนนี้ชำแหละแล้วครับ สวยแล้วลิสวยแล้วลิ
แม่ดอแล้วชอบคราคือว่าแม่คือคอคือ
แล้วดูว่าจะโคตรขี้วะ
แล้วยัดเตี้ยอะไรอะสอบพูด
หัวพ่อหัว นี่แกงสุกแล้วครับนะกวาดเบลอดิ เราได้ยังดิเบลอโอ้ดูโอ้โหแกงสุกแล้วครับตอนนี้ พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับตอนนี้ครับดูเด็กๆรับประทานกันแล้วนะครับ โน่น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  โอ้ชักกี้ดื้อจอยชักกี้ดื้อไว้ที่ไหนโอ้น้องไก่ครับ เฮ้ยที่ไหนกว่าชักกี้ดื้อไว้ที่ โอ้ใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้ ตอนนี้นะครับได้เวลากินข้าวแล้วครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยรอ
ไม่อยู่อ่ะจุยไหน ไม่อยู่ชาวบ้าน
เฮ้ยรถเสียปะ เฮ้ยรถเสีย เราบ่ใต้นี่ว่ารถเสียว่าวีแล้วเนาะ
nó mình nó biết rồi cái mình nó nó mình nó ló bình nó le pin mo ko nó sẽ chưa mình sẽ
ก็ตีด้วยตัวมันก็
ว้าจานะเอง
ตอนนี้กินข้าว
ข้าววันนี้ ได้เวลากินข้าวแล้วตอนนี้โอ้เหล้าหมดแล้ว
เครื่องในไก่เนี่ยเครื่องในไก่ก็มีเนี่ยเครื่องในไก่
อ๋อจานเว้ยเว้ยเว้ยลูกตัวยันแล้วลูกตัวเฮ้ย
เอ็มซีรีส์ใหญ่
นมูเซ่
ซีมูยา
เซมูนานั่นมูเซ่ว่าที่มูเซ่เนาะก็เลย
ตัวพ่อ
นมูเซ่อ่อนแต่มันก็
เลยว่า
อ๋อควักเลยเว้ยข้อเลยบ้านมีวะ
เออนี่แห่นะ
มาเบื่อ ไม่ยอมไม่วิ่งอ่ะ
น้องวีอะพอ เนี่ยน้อง
นี่ก็ว่าการเลยเนี่ย
มาเจอจิ้นอ่ะเจอจิ้นอ่ะ อ๋อ
ว้าตอนนี้บรรยากาศดีมาก แล้วก็เก๋มากถอดแล้วไม่รู้ว่าปืนถอดพวกแต่เนาะถอดแล้วดู
เนื้อตาชัวเจ๋มาเขาดูแต่นะ
我说录了他不是，อันนี้นี่ด้วย
ไม่ได้บอกกูไม่รู้ ให้เลยดิ
กูเบื่อก็มากันนะดูด้นะว่าไม่กูเบื่อมาได้กูละมากันดู
什么不把为他开个微博到了的这样的。
นี่ว่าบ้านรถแต้วบ้านรถแต้วพูดแต้วอย่าบ้านเลยนะแต้วบ้านกว่าป้า
ไม่แต่ลูตูฮะลูตูเรวิรามาเร
ตุ่มก็พ่อกายไม่เกลือหรือเนี่ยอะไรป่ะ
พ่อแม่ปลาตัวคนนี้ตัวนี้ปลา
ลูตูปัวบ้าตายอ่ะ อ๋อวิลลี่อ๋อวิลลี่
แล้ววิลลี่ใช่ไหม
ยอมไม่เคลตา
ตอนนี้เรามากินข้าวนะครับที่กรรมอะไรต่างๆก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยบ้าบอกอติออมีบ้าคาเลอร์จะถูกจะเกวิลีแค่นั้น
อืม
วิลี
วิลเลยจ้าเซเลออกไม่เอาทีละ
วิลีอ้อมโอ้ยอ้อมไม่ใช่หรอ ตอนนี้เรากินข้าวแบบ อิ่มมากเลยนะ ข้าวอิ่มมากเลยนะครับ เอาไม่เบลเลยนะเนี่ยกินข้าวอิ่มมากเลย ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ ตอนนี้กินเสร็จแล้วครับ จะกลับแล้วครับตอนนี้ครับกลับแล้วครับโอ้โหแบบ กินเสร็จแล้วครับกลับแล้วครับตอนนี้กลับแล้ว
แต่ลูกว่าโยใจหรอลูกพันเนี่ยความเงินเนี่ยบุเร่
อืม
ปีแล้วปีแล้ว
เอาดีนะตับเรือดีเนาะ ตับเรือดีเนาะตับเรือเนาะ
ดีแล้วพี่เลย
อ๋อเก๋เก๋เก๋ มึงอะเนาะ ตับเรือตับเรือตับเรือเนาะมึงอะเนาะตับเรือ ตับเรือดีเนาะ มึงอะ
ตับเรือ
นู่นแน่เกี่ยวยาเกี่ยวยา
เกี่ยว
อ๋อ ตับเรือกว่าเมื่อ
แล้วถ้าเลยได้ ได้มีบ้านเลย
ก็วันนี้ภารกิจแบบ การมากิน เขาเรียกว่าเลี้ยงผีนานะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเอ้ยผมแบบโอ้โหแบบดูดิดูท้องนานะฮะ
จะดูปลา
มามูรอปะ
โอ้ขอไป โอ้ขอก็ เดี๋ยวค่อยดีกว่า นี่ฮะ ตอนนี้กลับแล้วครับตอนนี้ ตับเรือเนาะเบื่อคุณพาที่ปูไว้ก่อนดีกว่าตับเรือเนาะตับเรือเนาะ ครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับบ๊ายบายครับ
我那头那不了。不对，这个毛这个呢？来了不给他。
嗯。